เฮ้ยขอบคุณค่ะ วันนี้อาจารย์มาร้านประจำ ร้านประจำของอาจารย์ร้านนี้เลยนะคะ ที่ไอคอนสยาม ที่ไอคอนสยามค่ะ ร้านนี้แซ่บจริงค่ะ ไหนอาจารย์ทานให้ดูสิ ปูเขาก็จะเป็นปูต้มเนาะ
อ่า
เนี่ยปูเขาก็จะเป็นปูต้ม
ปูหลอกลวงเขาไม่ได้ปูต้ม
เนี่ยเวลากินปูต้ม ก็ทำอย่างนี้เลยค่ะ กิน อาจารย์ใช้มือเหอะ ปูอร่อยมาก กินปูกับข้าวเหนียวอร่อยมาก แต่ต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะปูอะ ปูอร่อยมากค่ะ
เอาปะ
หมู ข้าวเหนียวอร่อย เคี้ยวได้ทั้งเปลือกนะถ้าใครฟันดีๆนะจ๊ะเนาะ นี่หมูทอดหมูแดดเดียวทอดก็อร่อยร้านนี้อร่อยจริง เป็นร้านประจำค่ะแล้วก็มีน้ำแข็งใสด้วยนะอาจารย์เนาะ
วันนี้เจอศิลปินด้วย มาจากเกาหลีดาราเกาหลีเลยนักร้อง
แอดไม่รู้จักหรอกอาจารย์
มาถ่ายละคร ถ่ายละครตรงริมน้ำเนี่ย
แอดไม่รู้จักเพราะว่าแอดไม่ค่อยมีเวลาดูศิลปินอะไรเลยมัวแต่ดูเลข
ที่เล่นเป็นหมออะ
วัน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 ดูแต่ดูเลขอยู่ก็เลยไม่รู้ว่าศิลปินอะไรบ้าง
เขาไม่ถ่ายทำที่เมืองไทย ที่เป็นหมออะ
<laughs> ไม่มีเวลาไปดูหนุ่มหล่อ เพราะว่ามัวแต่ดูเลขอยู่ ดูเลขทั้งวัน
แบบนี้ป่ะ
ไม่เอา หนุ่ม หนุ่มไทยหล่อที่สุดแล้วหนุ่มไทย พูดรู้เรื่องด้วย
อืม
นี่
ไปแล้วต้องหวาน
ขอบคุณค่ะ นี่ ขออนุญาตมือนะคะ อันนี้ทานกันเองก็เลยใช้มือได้ขออภัยนะคะ งดดราม่านะคะอันนี้คือทานในครอบครัว
เอานี้มาเก้า ของครับ นี่อร่อยมากเลยแนะนำนี่อร่อยอ่ะไอ้อร่อย
เชียบ
สองอย่างนี้อร่อย
ดูเมนูขนม
อร่อยอร่อย
นะ
สลัดร้อยแก้ว
นี่น้ำยาป่า
อันนี้ก็เรียกสลัดแก้วใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ผิดอันนี้เรียกสลัดแก้ว สลัดลอยน้ำอะไรนะน้ำแข็ง
ไม่ใช่สลัดเขาเรียกว่า
สลัดลอยน้ำแข็ง
สลัดลอยแก้ว
สลัดลอยน้ำแข็ง
แอดมินค้นหน่อยแอดมินค้นหน่อยคนขึ้นมาคนเนื้อขนมจีนขึ้นมา
อร่อย
เนี่ยจะเนื้อปลาเยอะมาก
เนื้อสดๆจริงๆเลยเนื้อจริงๆเนื้อปลาเนื้อจริง
ลูกชิ้นปลาก็สด
เนื้อ หมดแล้วเหรอเอามะม่วงมาเอามะม่วงมา
เหลือชา มะม่วงเปรี้ยววันนี้มะม่วงเปรี้ยว
ไม่เอาละอิ่ม
นี่บรรยากาศร้าน
เอาทานได้เหรอ เอาไปหาเขาสั่งอ่ะ
เซฟเป็นผู้โชค แอดมินเซฟเป็นผู้โชคดี แอดมินอาจารย์นี่มีตั้งแต่ วัยรุ่นยันเด็กน้อย แอดมินต้าแอดมินซุป แอดมินเซฟแอดแล้วก็แอดมินเซนใช่ไหมอาจารย์
ใช่
ทีมนี้จะมีทั้งหมด6คน <laughs> แอดมินอาจารย์มีทั้งหมด5คนรวมอาจารย์6คน เพราะว่าทุกคนมีเงินเดือน ถ้าจะอร่อยต้องกินมือค่ะแต่ว่า
ไม่ก็กินจริงอ่ะผักอันเนี้ย
แต่ว่าจริงๆในพื้นที่แบบนี้คือก็ ช้อนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าอยู่ในโต๊ะเราเราก็กินในแบบของเราแล้วก็สามารถ save ความสะอาดให้กับตัวเองนะจ๊ะเนาะ ไม่ให้ดูว่า ไม่เหมาะสม นี่ที่นี่ไอคอนสยามบรรยากาศดีค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะด้วยของกินก็เยอะของอร่อยเยอะมาก ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขออนุญาตทานก่อนจ้า ชอบคลิปดีๆฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์กับแอดด้วยนะ จะได้มีคลิปดีๆแบบนี้อีกนะคะแล้วก็ลองมาทานดูนะคะ